สวัสดีจ้า หนูคือ Black Fat มาแล้วเจ้าค่ะ งานศิลปะประเภทวิจิตรศิลป์วันนี้มาเรียนรู้เรื่องงานภาพพิมพ์กันบ้างนะเจ้าค่ะ งานศิลปะภาพพิมพ์ที่เราจะพูดกันเนี่ยนะ เป็นการสร้างสรรค์ผ่านสิ่งที่เรียกว่าแม่พิมพ์คำว่าแม่พิมพ์นี้เราจะเรียกว่าแบบพิมพ์หรือตัวพิมพ์ก็ได้เหมือนกันนะเจ้าคะ แต่ก่อนเข้าถึงเนื้อหาอย่างจริงจัง เรามาเรียนรู้ความหมายของงานศิลปะภาพพิมพ์อย่างเป็นทางการก่อน เริ่มด้วยหนังสือพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานของปี 2542 บอกว่าคำว่าพิมพ์หมายถึงการใช้เครื่องจักรกดตัวหนังสือหรือภาพเป็นต้นให้ติดบนวัตถุเช่นแผ่นกระดาษหรือผ้า ถ้ายังไม่เคลียร์เรามาดูพระราชบัญญัติจดแจ้งการพิมพ์ฉบับ 2550 กันอีกฉบับกันนะเจ้าคะ พระราชบัญญัติระบุว่าคำว่าพิมพ์ หมายถึงทำให้ปรากฏตัวอักษร รูปรอย ตัวเลขแผนผังหรือภาพโดยวิธีการอย่างใด ๆ ฟังดูเข้าใจยากไปหน่อยแต่เชื่อเถอะความเข้าใจจะค่อยกระจ่างขึ้นเรื่อยๆแน่นอน ตอนนี้ไปก่อนละบาย